ครับวันนี้ดีใจครับที่ทีมงานของบริษัท
เอ่อ พิธานกรีนครับ
พิธานกรีนนะฮะมาด้วยกันสามคนนะครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
เอ่อ ผมชื่อช่างเบลครับ
ครับช่างเบลแล้วก็
อ่า แล้วก็มีช่างตูม ช่างตามครับผม
นะฮะสามคนนี้นะฮะเอาครับลุยกันมาวันหนึ่งวันหนึ่งนะครับติดกันหลายที่ด้วยกันดูแลอยู่ปกติแล้วกี่จังหวัดครับ
เอ่อ ทางผมก็จะดูแลอยู่ในส่วนของจังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ และก็นครศรี
โอ้
ศรีธรรมราชครับ
โอ้กว่าจะมาถึงที่นี่ร่อนพิบูลคือนครศรีธรรมราชนะครับเมื่อวานอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ
เอ่อ เมื่อวานผม เอ่อ ติด เอ่อ ที่สมุยครับ
สมุยโอ้โหนะครับกว่าจะนั่งเรือนะเฟอร์รี่นะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
มาถึงที่นี่ได้แล้วก็เมื่อคืนทราบว่าพักที่ทุ่งสงนะครับ
ใช่ครับ
จากทุ่งสงมาที่นี่จุดที่ติดวอลชาร์จที่ร่อนพิบูลนะครับเขาน้อยก็สักประมาณสิบห้านาที
ใช่ครับ
นะฮะเดินทางมาถึงตั้งแต่เช้าเลยแล้วได้ทานอะไรเช้ามาหรือยังครับ
เอ่อ ตอนเช้าตื่นมาก็ดื่มน้ำอย่างเดียว แล้วก็เข้าหน้างานเลยครับ
เดิมนะ ครับมันเข้าหน้างานเลยนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับท่านผู้ชมครับนี่คืออโมด้านะฮะแล้วก็ติดวอลชาร์จนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการประสานงานช่างไฟฟ้าภูมิภาคในเขตพื้นที่ร่อนพิบูลก็มาช่วยดูแลนะครับติดตั้งหม้อแปลงเราใช้หม้อแปลงกี่แอมป์นะครับ
เอ่อ หม้อแปลงตรงนี้ ตัวมิเตอร์ตรงนี้ครับขนาด
ครับ
เอ่อ ที่ติดตั้งก็จะเป็น ห้าวงเล็บหนึ่งร้อยแอมป์ครับ
อืมนะครับหลังจากนั้นอ่าอันนี้มีความจำเป็นไหมฮะที่เราจะต้องเปลี่ยนหม้อแปลงใหม่จำเป็นใช่ไหมครับ
อ่า มีความจำเป็นครับผม เพราะว่าหนึ่ง
อืม
เราไม่รู้ว่าระบบเก่าที่เราใช้งานเนี่ยครับ
ครับ
มันสามารถใช้งานได้กับโหลดรถไฟฟ้าได้ต่อเนื่องอีกไหม
อ่าดังนั้นก่อนที่จะเข้าหน้างานเนี่ยก็จะต้องให้เจ้าของบ้านหรือเจ้าของรถเนี่ยนะครับที่เราจะบริการก็คือลูกค้าเนี่ยต้องมีการติดต่อประสานงานกับทางไฟฟ้าก่อน
ใช่ครับ
ในการติดตั้งหม้อแปลงแล้วก็เดินสายระบบจากหม้อแปลงมาไว้ที่ผนัง
ใช่ครับ
นะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีการประสานงานกันระยะหนึ่งก็เดินทางมาทันที
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับซึ่งเรามีการเตรียมการเครื่องไม้เครื่องมือนะครับอะไรต่างๆเช็คความพร้อมอะไรบ้างครับ
เอ่อ ตรงนี้นะครับเราก็จะได้รับข้อมูล เอ่อ จากลูกค้า
ครับ
ซึ่งลูกค้าจะส่งข้อมูลมาให้กับทางบริษัท
อืม
และทีมช่างเราก็จะประเมิน เอ่อ จากข้อมูลที่ได้รับมา แล้วก็เตรียมอุปกรณ์
ครับ
มาเพื่อติดตั้งเพื่อตรงนี้ เพื่อ หนึ่ง ก็คือลูกค้าจะได้ไม่เสียเวลาด้วย แล้วก็เตรียมความพร้อมให้ลูกค้าได้
อืม
เอ่อ รู้การทำงานของเรา
ครับ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับสวยงามเรียบร้อยปลอดภัยมีการเช็ค mark นะครับวัดระดับนะฮะแนวดิ่งหรือระดับเขาเรียกระดับน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อะไรเรียบร้อยนะครับเพื่อให้การติดตั้งนั้นดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับบางจุดก็อาจจะต้องสูงๆนิดนึงนะครับถ้ามีกรณีน้ำท่วมหรือมีอะไรที่จะฝากลูกค้าบ้างไหมครับ
เอ่อ ตรงนี้อะครับ ก็คือในฐานะทีมช่างติดตั้งเนี่ยครับ เอ่อ เราเป็นห่วงลูกค้าในการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้ามาก
ครับ
ก็คือในการติดตั้งเนี่ยครับ อยากจะให้ใช้ช่างหรือบริษัทที่ มีความรู้มีประสบการณ์ด้านนี้เฉพาะทางครับผม
ครับ ครับ ซึ่งก็ต้องมีการอบรม มีการ test นะครับ เอ่อ อะไรกันมานะครับ แล้วก็การรับรองนะครับ ในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ หลังจากดำเนินการเสร็จก็ให้ลูกค้ามาสแกน อันนี้จะช่วยอะไรบ้างฮะ การสแกน
เอ่อ ในส่วนของการสแกนตรงนี้ครับในส่วนของเอ่อเครื่องชาร์จรุ่นนี้ครับ
ครับ ครับ
มันจะเป็นเครื่องชาร์จที่สามารถใช้แอปพลิเคชันได้
อืม
ซึ่งตัวแอปพลิเคชันเนี่ยครับมันสามารถให้เราปรับตั้งค่า
อืม
เพื่อความเหมาะสมในการใช้งานครับ
อืม นะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาเรียบร้อย นี่ใกล้จะเสร็จเราใช้เวลาไปทั้งหมดในการติดตั้งกี่นาทีครับ
อ่าประมาณสองชั่วโมงครับผม
ประมาณชั่วโมง ตัวนี้ก็แล้วเสร็จ
อ่าใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มีการส่งมอบงานกันอีกสักครู่นะครับ
อ่า เนี่ยครับ ทีนี้ก็พี่ก็ใส่เอาออกมา
ครับ
ปุ๊บแล้วก็เสียบเข้ารถมันก็จะเริ่มชาร์จเลย
เอ่ออยากจะสนับสนุนนะครับ น้องๆเป็นทีมงานคนรุ่นใหม่นะครับ
อ่าครับผมทีนี้มันก็ชาร์จไปเรื่อยๆ
วัยสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพ
จนกว่าเราจะถอด ครับถอดจะมีสองรูปแบบด้วยกันก็คือหนึ่ง
แล้วก็ได้มีการเรียนรู้อบรมกันมาที่เรียบร้อยนะครับอนาคตการข้างหน้าเนี่ย
ชาร์จจนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ก็แค่ปลดล็อกรถแล้วก็ถอดออกมาเก็บ
เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า
ครับผมกับสองชาร์จไม่เต็ม
นะครับ มีสิ่งจำเป็นแล้วก็การติดตั้งวอลล์ชาร์จให้ถูกต้องถูกตรงกับการใช้งาน
ชาร์จไม่เต็มสมมติว่าพี่ชาร์จได้สองชั่วโมงแล้วพี่ต้องเอารถไปชาร์จ อ่าหมายความว่าพี่ต้องหยุดการชาร์จก่อน วิธีหยุดก็เหมือนก็เหมือนกับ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 การทำงานก็คือเอาการแตะแล้วหยุดกับอีกแบบนึงก็คือกดหยุดตรงแค่เริ่มไฟฟ้าตรงนี้
นะเป็นสิ่งสำคัญซึ่งคำนึงเอ่อความปลอดภัย นะครับประสิทธิภาพในการใช้งานเป็นหลัก และนอกจากนั้นก็ความสวยงาม
อ่าครับผมแล้วก็เวลาเอาออกเนี่ยครับถ้าหากว่ารถไม่ได้ล็อกก็ต้องล็อกไว้ก่อนแล้วก็ค่อยปลดล็อกรถอีกทีนึง
นะครับติดต่อได้เลยนะครับที่น้อง
เอ่อผมช่างเบลครับ
เพื่อจะเอาวอชาร์จออกมา
ช่างเบลบริษัทพิธานกรีน
ครับผมอันนี้เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะมีโทรศัพท์ไว้ตอนท้ายๆรายการคลิปวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ในฐานะผู้เป็นลูกค้านะฮะ ก็ขอชื่นชมน้องๆนะครับ ที่มีความตั้งใจแล้วก็นัดหมายก็ตรงเวลา มีความกระตือรือร้นที่จะมาดูแลนะครับ งานหลายงานในการประสานนั้นกว่าจะมาถึงมือวันนี้ก็ใช้เวลาในระดับหนึ่งนะครับ ยินดีด้วยกับพิธานกรีนที่มีคนเก่งมาร่วมทำงาน แล้วก็มีทีมงานที่ดีครับ นี่คือกำลังสำคัญ ของการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่และก็เศรษฐกิจไทยครับ เริ่มต้นกันจากหลายๆจุดอย่างจุดนี้นะครับ เราสนับสนุนคนทำงานกัน น้องๆเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็เก็บข้าวเก็บของพร้อมที่จะเดินทางกันต่อไป จุดต่อไปจะไปที่ไหนโปรดติดตามชมตอนต่อไปครับ